สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมจะมานำเสนออีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านดีๆนะครับที่ มีมาแต่สมัยปู่ย่าตายาย เป็นสูตรไล่มดนะครับที่ปลอดสารเคมีไม่มีความเสี่ยงแต่ได้ผลจริงเป็นสูตรไล่มดที่สามารถทำเองง่ายๆจากเปลือกไข่นะครับเดี๋ยวเหตุและผลทำไมถึงไล่มดได้ผมจะอธิบายให้ฟังแบบเต็มๆในตอนท้ายคลิปนะครับเปลือกไข่มีอยู่แทบทุกบ้านเป็นของเหลือจากเมนูสุดโปรดของเราอย่าทิ้งนะครับเก็บไว้วิธีการทำก็ง่ายมากครับสูตรไล่มดจากเปลือกไข่แค่เอาเปลือกไข่มาทุบให้ละเอียดนิดนึง เสร็จแล้วก็เอามาคั่วให้ไหม้นิดนึงทิ้งไว้ให้เย็นสักพัก จากนั้นก็นำมาใส่เครื่องปั่นเติมน้ำลงไป1ส่วนนะครับเปลือกไข่ที่ผมใช้1ถ้วยกับน้ำอีก1ส่วนก็น้ำครึ่งลิตรนะครับ ใส่ลงไปแล้วปั่นรวมกันให้ละเอียดเลย เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบใช้นะครับให้ตั้งทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงจากนั้นก็นำมากรองใส่ขวดเก็บไว้ได้เลยนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยากสูตรผมนะครับผมจะใช้ครึ่งแก้วแก้วที่ผมใช้12 ออนซ์เทมาครึ่งแก้วเสร็จแล้วก็นำมาใส่บัวรดน้ำเติมน้ำลงไปอีก3 ลิตรนะครับนำไปรดพืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นหรือจะใส่กระบอกฉีดพ่นฟ็อกซี่นำไปฉีดพ่นพืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นได้ทุกชนิดเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่ปลูกถั่วนะครับสูตรนี้สามารถป้องกันมดไม่ให้เข้ามาทำลายเข้ามารบกวนพืชผักของเราได้ที่สวนผมจะทำไว้ใช้เป็นบางครั้งนะครับอันนี้ถือว่ามาแชร์ให้ฟังทีนี้มาเข้าสู่หมวดคำถามกันวิธีการนี้หรือการเผาเปลือกไข่แบบนี้แล้วมาปั่นผสมกับน้ำเนี่ยมันไล่มดได้อย่างไรก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำกันมานานแล้วแหละเหตุผลที่เปลือกไข่สามารถไล่มดได้เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะมีสารประกอบประเภทแคลเซียมคาร์บอเนตเมื่อเรานำเปลือกไข่ไปคั่วหรือย่างไฟแล้วเอามาผสมกับน้ำเนี่ย มันจะทำให้เกิดแคลเซียมคาร์บอเนตกลายเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับอันนี้เป็นวิชาการนิดนึงนะแคลเซียมไฮดรอกไซด์จะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับซึ่งเป็นที่ไม่พึงประสงค์ของสัตว์ตัวเล็กๆโดยเฉพาะมดเหตุผลที่มดไม่ชอบก็เพราะว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมันจะไปทำลายฟีโรโมนนำทางของมดนะครับทำให้มดต่างๆเนี่ยมันถึงหลีกเลี่ยงการเดินทางหรืออยู่ในจุดที่มีสารแคลเซียมไฮดรอกไซด์อยู่เพราะว่ามันจะไปทำลายฟีโรโมนนั่นเองอธิบายเสริมนิดนึงนะครับฟีโรโมนก็คือเคมีนำทางชนิดหนึ่งที่มีส่วนสำคัญใช้เป็นสื่อกลางในการติดต่อประสานงานระหว่างประชากรของมดเพื่อประโยชน์ในการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเช่นการรวมตัวกันพฤติกรรมการเตือนภัยของมดมันจะถูกทำลายไปด้วยแคลเซียมไฮดรอกไซด์ที่มีอยู่ในน้ำแก้วนี้ที่ผมเพิ่งทำนี่แหละมดหรือศัตรูพืชเล็กๆที่อยู่ในดินเนี่ยมันถึงไม่กล้ามาอยู่ใกล้และที่สำคัญประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่พืชจะได้รับจากสูตรไล่มดด้วยเปลือกไข่ก็คือแคลเซียมในวงการเกษตรสำหรับคนที่ทำเกษตรก็พอรู้อยู่แล้วนะครับว่าแคลเซียม มีส่วนสำคัญในการช่วยเร่งดอกผลเพิ่มขั้วผล ให้มีความเหนียวติดผลดกนั่นเองสูตรไล่มดด้วยเปลือกไข่มันจึงได้ประโยชน์2เด้งทั้งเสริมความแข็งแรงเสริมขั้วดอกทำให้ขั้วเหนียวทำให้พืชติดผลดกแล้วพืชของเราก็จะปราศจากมดและแมลงชนิดต่างๆนั่นเองนี่คือข้อดีของสูตรเปลือกไข่ไล่มด ลองทำดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดสวัสดีครับ